สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูปังปังกันต่อนะครับ สำหรับบทเรียนออนไลน์นี้เป็นบทเรียนที่ 10 เรื่องกรดเบสโดยหัวข้อที่ครูจะสอนนักเรียนในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการแตกตัวของน้ำ และความสัมพันธ์ระหว่างค่า Ka Kb และค่า Kw ครับซึ่งเป็นหัวข้อที่ต่อจากการแตกตัวของกรดและเบส ที่เราได้พบกันในบทเรียนก่อนหน้านี้นะครับ การแตกตัวของน้ำจะมีแนวคิดที่เหมือนกับการแตกตัวของกรดและเบสหรือไม่ อย่างไรเราจะมาหาคำตอบกันในบทเรียนนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มศึกษาในบทเรียนนี้นะครับนักเรียน เราลองมาทบทวนความรู้จากการแตกตัวของกรดอะซิติกและ แอมโมเนียดูครับ จากกราฟ นักเรียนจะเห็นว่ากรดอะซิติก เห็นไหมครับ และเบสแอมโมเนียเนี่ย จะแตกตัวได้น้อย จำได้ไหมครับนักเรียนเพราะอะไรครับ เพราะกรดอะซิติกเนี่ยเป็นกรดอ่อน แล้วก็เบสแอมโมเนียนี้เป็นเบสอ่อนถูกไหมครับ ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นกรดอ่อนหรือเบสอ่อน เมื่อเกิดการแตกตัว มันจะเกิดสมดุลขึ้น เราสามารถที่จะใช้ค่าคงที่สมดุลการแตกตัวของกรดอ่อนและเบสอ่อนคำนวณหาปริมาณไอออนที่เกิดขึ้นได้ สำหรับน้ำก็เช่นเดียวกันครับนักเรียน นักเรียนทราบไหมครับว่าน้ำเนี่ยสามารถแตกตัวได้เช่นเดียวกับกรดอ่อนและเบสอ่อน ดูจากกราฟเลยนะครับนักเรียน น้ำเนี่ย เป็นโมเลกุลที่มีขั้ว ซึ่ง เมื่อเกิดการแตกตัวเป็นไอออน มันจะเกิดเป็นไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน แต่ มันจะแตกตัวได้น้อยมาก ซึ่งจากสมการเราก็จะพบว่า จากน้ำเนี่ยเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงก็จะ ได้ไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนก็คือมันจะเกิดการให้และรับโปรตอนกันเอง เห็นไหมครับ จากเดิม และหลังจากที่แตกตัวเราจะพบว่า มันจะทำให้เกิดไอออนทั้งสองขึ้นเนี่ยน้อยมากและจะมีปริมาณของน้ำที่เป็นโมเลกุลของน้ำเหลืออยู่เยอะมาก แสดงว่าการแตกตัวของน้ำเนี่ยจะทำให้เกิดสมดุลขึ้นเช่นเดียวกับ กรดอ่อนและเบสอ่อน ดังนั้นน่ะเราก็สามารถที่จะ หาค่าคงที่การแตกตัวของน้ำได้จากสมการนี้นะครับ แล้วลองพิจารณาดูนะครับ จากค่าคงที่การแตกตัวของน้ำก็จะเท่ากับ ผลคูณความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนถูกไหมครับ แล้วก็ส่วนด้วย ความเข้มข้นของน้ำแต่นักเรียนสังเกตนะครับมันเป็นของเหลวดังนั้นเท่ากับว่าค่า K หรือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำเนี่ยมันจะเท่ากับผลคูณของความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนที่เกิดขึ้นเท่านั้น เราแทนค่าคงที่สมดุลหรือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำนี้โดยใช้ค่า K แล้ว ใช้เป็นตัว W ตัว ห้อยไว้นะครับก็จะเรียกว่าค่า Kw หรือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำนั่นเอง นั้นครับนักเรียนจากสมการนักเรียนก็จะพบว่า ถ้า เราทราบเฉพาะความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน หรือทราบเฉพาะความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนักเรียนก็สามารถที่จะหาค่า Kw ได้เพราะ จากสมการเห็นไหมครับมันเท่ากัน นั้นเราอาจจะกล่าวได้ว่าค่า คงที่การแตกตัวของน้ำเท่ากับ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนกำลังสองหรือเราอาจจะบอกว่าความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนกำลังสองก็ได้ ดังนั้นครับนักเรียนถ้าเราจะเอาค่าคงที่การแตกตัวของน้ำ มาหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนที่เกิดขึ้นหรือหาไฮดรอกไซด์ไอออนที่เกิดขึ้น เราก็จะได้ว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ซึ่งก็จะเท่ากับ รูทค่าคงที่การแตกตัวของน้ำจากการทดลองพบว่าที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับนักเรียน ค่าคงที่การแตกตัวของน้ำเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 14 และถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูงขึ้นครับนักเรียน ค่าคงที่การแตกตัวของน้ำก็จะเพิ่มขึ้นด้วย จากสมการเนี่ยการแตกตัวของน้ำมันจะเป็นไอออนที่เกิดขึ้นก็คือตัวไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน แต่จำนวนโมลของไอออนทั้งสองเนี่ยมันจะเท่ากันถูกไหมครับ จึงทำให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยมันเท่ากันด้วย ดังนั้นครับนักเรียน เราจะได้ว่าเมื่อเราแทนค่าคงที่การแตกตัวของน้ำที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสลงไป เราก็จะได้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนที่เราบอกว่าเท่ากันเนี่ยเท่ากับ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 7 โมลาร์ นั่นแสดงว่าที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสน้ำจะมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากัน ซึ่งก็คือ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 7 โมลาร์ นักเรียนครับนักเรียนคิดว่า ค่าคงที่การแตกตัวของน้ำจะมีความสัมพันธ์ระหว่างค่า Ka และ Kb หรือเปล่าครับ ถ้ามีความสัมพันธ์กันเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เราลองมาดูกันนะครับ ครูยกตัวอย่าง การแตกตัว ของกรดอะซิติก และคู่เบสของกรดอะซิติกในน้ำครับนักเรียน ครูอยากให้นักเรียน พิจารณาสมการการแตกตัวของ กรดอะซิติกและ คู่เบสของ กรดอะซิติกนี้ดูนะครับนักเรียน ซึ่งถ้าในดูจากสมการเนี่ย นักเรียนจะพบว่ากรดอะซิติก ให้โปรตอนแก่น้ำก็จะเกิดเป็นอะซิเตตไอออนถูกไหมครับ ดังนั้นครับนักเรียน เราจะได้ค่าคงที่การแตกตัวของกรดอะซิติกดังนี้ครับ ก็จะเป็นผลคูณความเข้มข้นของอะซิเตตและไฮโดรเนียมไอออนส่วนด้วยความเข้มข้นของกรดอะซิติก ในขณะที่อะซิเตตไอออน ที่เป็น คู่เบสของ กรดอะซิติก เมื่อแตกตัวในน้ำก็จะเกิดเป็น อะซิติกและไฮดรอกไซด์ไอออนนั้นค่าคงที่การแตกตัวของอะซิเตตไอออน ก็จะเป็นค่า Kb ถูกไหมครับซึ่งก็จะได้เท่ากับผลคูณของ อะซิติก กับไฮดรอกไซด์ และหารด้วยผลความเข้มข้นของอะซิเตตไอออน คราวนี้ครับนักเรียนถ้านักเรียนเอา สมการ กรดอะซิติก และ คู่เบสของกรดอะซิติกนี้มารวมกัน จะเห็นว่ามันจะเป็นสมการการแตกตัวของน้ำใช่ไหมครับลองดูนะครับ ถ้าเราจับ สมการ2สมการนี้รวมกัน เราจะได้ว่า อะซิติกกับอะซิติกทำไมครับมันก็จะตัดกัน อะซิเตตกับอะซิเตตมันก็จะตัดกันถูกไหมครับสิ่งที่เหลือก็คือมันจะได้น้ำบวกกับน้ำแล้วเกิดเป็นไฮโดรเนียมไอออนกับ ไฮดรอกไซด์ไอออน ดังนี้ครับ ดังนั้น ค่าคงที่ สมดุลใหม่ที่ได้ตรงนี้นะครับนักเรียนเราก็จะได้เป็น ผลคูณของ K และ Kb ถูกไหมครับเพราะเราเอาสมการมารวมกัน ดังนั้นมันจะกลายเป็น ผลคูณของไฮโดรเนียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออน ดังนั้นมันก็จะเป็นไปตามสมการการแตกตัวของน้ำเลยครับนั่นแสดงว่าค่า Kw เท่ากับผลคูณความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน ตามสมการการแตกตัวของน้ำเห็นไหมครับ ดังนั้นครับนักเรียน เราจะได้ว่าค่าคงที่การแตกตัวของ คู่กรดเบส ก็คือค่า Ka และ Kb เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับค่า Kw หรือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำนั่นเอง นั้นจากตัวอย่างตรงนี้เราก็จะได้ว่าค่า Kw หรือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำมันจะเท่ากับ ผลคูณระหว่างความค่าคงที่การแตกตัวของกรด และเบสแต่กรดและเบสนั้นจะต้องเป็นคู่กรดเบสกัน นั้นค่า Kw ก็จะเท่ากับ ผลคูณของ Ka คูณ Kb โดย Ka และ Kb นั้นจะต้องมาจาก คู่กรดเบสกัน อันนี้ครับนักเรียน จากความสัมพันธ์ ที่เราบอกว่าค่า Kw จะเท่ากับผลคูณระหว่าง Ka และ Kb ของคู่กรดเบส นั้น เราจึงสามารถที่จะ ใช้ค่า Kw ที่ 25 องศาเซลเซียสที่มีค่าเท่ากับ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 14 เนี่ยนำมาหาค่า Ka หรือ Kb ของคู่กรดเบสกันได้ดังนี้ครับ เราก็จะได้ Ka เท่ากับ Kw ส่วน Kb เมื่อเราทราบค่าคงที่การแตกตัวของเบสอ่อน เราจะหาคู่กรดของมันได้ ในขณะที่ถ้าเราทราบการแตกตัวหรือค่าคงที่การแตกตัวของ กรดอ่อน เราก็จะมาใช้ในการหา ค่า Kb ที่เป็นคู่เบสของมัน นั้น Kb ที่เป็นคู่เบสของกรดอ่อนก็จะได้เท่ากับ Kw ส่วน Ka จากตารางแสดงค่าคงที่การแตกตัวของคู่กรดเบส บางชนิดที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนลองพิจารณาเปรียบเทียบ ค่า Ka ของ กรดอะซิติกและกรดฟอร์มิกดูครับ ค่า Ka ของกรดฟอร์มิก จะมากกว่าค่า Ka ของ กรดอะซิติกถูกไหมครับ คราวนี้นักเรียนลองมาดูคู่เบสของกรดทั้งสองตัวนี้ครับ และดูที่ค่า Kb ครับ ก็จะพบว่าค่า Kb ของ อะซิเตตไอออนซึ่งเป็นคู่เบสของกรดอะซิติกจะมากกว่า Kb ของ ฟอร์เมตไอออนที่เป็นคู่เบสของกรดฟอร์มิก ดังนั้นครับนักเรียน จากตารางเนี่ยจะเห็นว่า กรดที่มีค่า Ka มากกว่า จะทำให้คู่เบสของมันเนี่ยมีค่า Kb น้อยกว่า คราวนี้ครับนักเรียน เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณกันครับ สารละลายกรด HY มีค่า Ka เท่ากับ 2.0 คูณ 10 กำลังลบ 6 จงระบุคู่เบสของกรด HY และค่า Kb ของเบสนี้มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนลองหยุดคลิปวิดีโอและลองหาคำตอบดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ลองกลับมาดูเฉลยกัน เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน ทำได้ไหมครับ เรามาดูเฉลยกันนะครับ จากโจทย์นะครับ ให้กด HY มา ถูกไหมครับ แสดงว่าคู่เบสของมันก็จะต้องมีโปรตอนหรือมีไฮโดรเจนไอออนน้อยกว่า 1 ตัวนั้นคู่เบสของกรดอ่อน HY ก็จะเป็น Y ลบ และจากความสัมพันธ์ระหว่าง Kw เท่ากับผลคูณของค่า Ka และ Kb เราก็สามารถที่จะหาค่า Kb ของ Y ลบซึ่งเป็นคู่เบสของ HY ได้ โดยหาได้จาก Kw ส่วน Ka แล้วก็แทน Ka ด้วย 2.0 คูณ 10 กำลังลบ 6 แล้วก็แทน Kw ด้วย 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 14 เราก็จะได้ค่า Kb ของ Y ลบซึ่งเป็นคู่เบสของกรด HY นั่นเองครับดังนั้นคู่เบสของกรด HY ก็คือ Y ลบ และมีค่าคงที่การแตกตัวของเบสหรือค่า Kb เท่ากับ 5.0 คูณ 10 กำลังลบ 9คราวนี้ครับเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ สารละลายเบสอ่อนซึ่งมีค่า Kb เท่ากับ 5.0 คูณ 10 กำลังลบ 10 จงคำนวณหาค่า Ka ของคู่กรด ดังนั้นครับนักเรียนเราสามารถใช้ความสัมพันธ์ระหว่าง Kw เท่ากับผลคูณของ Ka คูณ Kb ได้เลย เพราะเบสอ่อนกับคู่กรดมันเป็นคู่กรดเบสกันถูกไหมครับนั้นเราก็จะได้ว่า Ka เท่ากับ Kw ส่วน Kb ของเบสอ่อนตัวนี้ แล้วก็แทน Kw ด้วย 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 14 และ Kb ที่โจทย์กำหนดมาก็คือ 5.0 คูณ 10 กำลังลบ 10 เราก็จะได้เท่ากับ 2.0 คูณ 10 กำลังลบ 5 ดังนั้น คู่กรดของเบสอ่อนนี้ก็จะมีค่า Ka เท่ากับ 2.0 คูณ 10 กำลังลบ 5 นั่นเองเอาละครับจากความสัมพันธ์ระหว่างค่า Kw ก็คือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำและ Ka กับ Kb ที่เป็นคู่กรดเบสกัน เรามาสรุปบทเรียนในคลิปนี้กันนะครับนักเรียน จาก บทเรียนในคลิปนี้นะครับเราก็สามารถสรุปบทเรียนได้ดังนี้ครับนักเรียน น้ำเนี่ยจะแตกตัวเป็นไอออนได้บางส่วน นั้นในสารละลายจึงมีโมเลกุลของน้ำ และไอออนที่เกิดขึ้น นะครับและที่ 25 องศาเซลเซียสเนี่ย น้ำจะมีค่าคงที่การแตกตัวเท่ากับ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 14 มันจึงทำให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออน เท่ากับ 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 7 ซึ่งไอออนทั้งสองเนี่ยจะมีความเข้มข้นเท่ากัน และ ค่าคงที่การแตกตัวของคู่กรดเบส ก็คือ Ka และ Kb ของสารที่เป็นคู่กรดเบสกันเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับค่าคงที่การแตกตัวของน้ำ โดยค่าคงที่การแตกตัวของน้ำจะเท่ากับ ผลคูณระหว่างค่าคงที่การแตกตัวของ กรด กับ ค่าคงที่การแตกตัวของเบส ซึ่งเราสามารถใช้คำนวณหาค่าคงที่การแตกตัวของกรดหรือเบสของสารที่เป็นคู่กรดเบสกันได้นั่นเอง เป็นไงบ้างครับสำหรับบทเรียนนี้ ครูอยากให้นักเรียนลองกลับไปทบทวน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแตกตัวของ กรดหรือเบสหรือการแตกตัวของน้ำ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการคำนวณต่อ นะครับสำหรับในบทเรียนนี้ นะครูก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ